สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมพามาชมรถสไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Camry สองจุดห้า จี นะครับ เป็นรุ่น G เลยนะครับ สองจุดห้า ด้วยบอกเลยว่าสวยสุดๆ คันนี้ได้เป็นสีขาวมุกด้วยปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะครับ บอกเลยว่าคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะ เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้น เลขไมล์น้อยมากๆนะครับ ราคาอยู่แค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ถือว่าผ่อนถูกมากๆนะ ได้รถสไตล์ผู้บริหารไปขับนะ สภาพแรกเข้าคันนี้ยังไม่ทำการปรับสภาพใดๆ ไม่ได้ล้าง ไม่ได้ทำการอะไรเลย มาจอดแล้วก็มารีวิวให้พี่ๆ พี่ๆ เอฟ ซี ให้ดูเลยนะ ใครอยากชมรายละเอียดคันนี้นะ บอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้ เครดิตดี ใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวออกรถเริ่มต้น ศูนย์ บาทนะครับ ดอกเบี้ยต่ำๆเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะ มาดูที่ไฟด้านหน้ากันก่อนนะ ไฟด้านหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะ มีไฟ daylight มาให้นะครับ นี่เป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับ ปัดหมอกคู่หน้ามีมาแล้ว ยังไม่ทำการเก็บสภาพนะครับ ยังไม่ทำการเก็บสภาพใดๆเลยนะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าถึง สอง จุด กระจังด้านหน้าหล่อๆแบบนี้เลย เป็นโครเมียมนะครับ มาดูที่ด้านข้างตัวรถนะครับ ด้านข้างตัวรถบอกว่าเลยว่าเหลี่ยมคมตัวรถชัดเจนแบบนี้ สภาพแรกเข้ายังไม่ทำการล้าง ไม่มีรอยชน ไม่มีรอยลักยิ้มแน่นอนนะ ผมกล้ารับประกันได้เลยสำหรับคันนี้ โครงสร้างบอดี้เดิมหมดนะครับ ไม่มีการชนแน่นอนนะ มาที่ด้านล้อแม็กนะครับ คันนี้ล้อแม็กได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะ สเปคเดิมโรงงานนะ ยางนี่ไม่ต้องห่วงนะ เราเปลี่ยนให้อยู่แล้ว ยางไม่ต้องห่วง เราเปลี่ยนให้ฟรีสี่เส้นนะ ใครอยากใครสนใจนะ ก่อน ก่อนจะปรับสภาพราคาเท่าเดิมนะ ปรับสภาพเสร็จแล้วราคาเท่าเดิมไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ซุ้มลงซุ้มล้อนะ โช้คด้านหน้าไม่มีรั่วซึมใดๆนะครับ แค่ยังไม่ทำการล้างเฉยๆนะครับนี่ ไม่ทำการล้างปรับสภาพนะ เราดูแลให้หมดนะ บงบงเบาๆเราซักให้หมดนะ ดูแลมากกว่า สองร้อย จุดนะครับ ตรวจเช็คหมดนะครับ ตรวจเช็คหมดไม่ต้องห่วงนะ มือเปิดได้เป็นแบบโครเมียมนะ คันนี้ได้เป็นสีขาวมุกด้วย Smart Entry มีมาแล้วนะ นี่ กระจกมองข้างเปิดพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะ ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับสำหรับคันนี้นะ กระจกเป็นกระจกแท้เดิมจากโตโยต้าทุกบานนะครับ นี่ดูได้เลยนะ ทุกบานนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนกระจกใดๆทั้งสิ้นนะ ด้านหน้าด้านหลังเลยนะ เดี๋ยวพามาชมด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับ ไล่ฝ้ามีมาให้แล้ว กระจกเดิมแน่นอน กระจกแท้เดิมโรงงานจากโตโยต้านะครับ นี่ ไฟด้านท้ายนะครับ ได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้ว เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุด กล้องมองหลังมีมาแล้ว สองจุดห้า รุ่น G นะครับ รุ่นท็อปนะครับ ใครอยากได้รุ่นท็อป รถสไตล์ผู้บริหารไปขับต้องคันนี้ ได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ ปรับสภาพแล้วราคาเท่าเดิมนะ ใครสนใจจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะ เดี๋ยวพามาดูภายในนะครับ นี่ภายในก่อนปรับสภาพนะ บอกเลยว่ากิ๊บกิ๊บเหมือนกันนะ ยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับ นี่เบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ เบาะหนังสีเบจปรับไฟฟ้าแล้วนะ สภาพเบาะนะก็ดูดีนะ แต่เราดูแลให้ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะ เราดูแลซักเบาะ ดูแลเบาะให้หมดทุกอย่างเหมือนใหม่กิ๊บกิ๊บเหมือนน้องๆป้ายแดงนะ บอกเลยว่าที่บริษัทเพชรยนต์นะครับขึ้นชื่อเรื่องรถสวย คุณภาพเกรด เอ แน่นอน มาดูที่ด้านภายในนะครับ ภายในคันนี้พวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วนะ มี cruise control ด้วยนะพวงมาลัยได้เป็นหนังนุ่มนิ่มๆแบบนี้นะครับโอ้โหจับกระทัดรัดมากนะ คันนี้หน้าจอกล้องถอยมีมาแล้ว แอร์แยกอิสระ dual zone สามารถปรับออโต้ได้นะ แต่ดูกล้องถอยกัน นะพามาดูกล้องถอยนี่กล้องถอยมีมาแล้วเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมาแล้วกล้องถอยชัดๆแบบนี้เส้นกะระยะมีมาให้แล้วครบๆนะครับ เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ด้านตรงนี้ก็จะสามารถวางแก้วน้ำได้ถึงสองใบยังไม่ทำการล้างนะก็อาจจะมีฝุ่นมีอะไรเล็กน้อยนะครับไม่ต้องห่วงนะเราดูแลให้หมดทุกซอกทุกมุมนะตรงนี้ก็จะสามารถเสียบนี่เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าจะเป็น power outlet มีมาแล้วนะม่านด้านหลังไฟฟ้านะครับนี่ม่านด้านหลังไฟฟ้านะนี่อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ ขออนุญาตนะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะว่าด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มจัดนะครับคันนี้คุ้มจัดๆนะรุ่นท็อปเลยนะ สองจุดห้า ตัว G นะครับคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เป็นลายลูกไม้นะครับด้านบนเป็นหนังบุนุ่มแบบนี้นะไม่ใช่พลาสติกนะตรงนี้เป็นพลาสติกแต่ตรงนี้นะหนังบุนุ่มแบบนี้นะแอร์แบ็กมีมาให้ครบๆนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับดูที่ด้านเก็บคงเก็บของนะยังไม่ได้การเอาออกอะไรเลยนะมีคนนงคนน้ำนะครับของอาจจะเป็นของลูกค้าเก่านะครับบอกเลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีก็ไม่นะด้านบนกระจกมองมองหลังตัดแสงออโต้แล้วนะไฟส่องสว่างด้านบนมีมาแล้วนะครับนี่ นะที่เก็บแว่นตาด้านตรงนี้ก็จะมีมาให้นะครับตรงนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้แถมกระจกด้วยนะครับด้านทั้งสองด้านเลยนะครับ นี่ มีมาหมดนะแล้วดูสภาพหลังคานะครับยังไม่ทำการปรับสภาพนะรอยยงรอยยันไม่มีแน่นอนนะเราดูแลให้ไอจุดดำๆเล็กๆน้อยๆไม่ต้องห่วงนะผมดูแลให้หมดทุกอย่างบอกเลยว่าคุ้มจัดๆนะครับกระจกมองข้างเปิดพับออโต้แล้วนี่ push start มีมาให้แล้วนะครับโหมดการล้อลื่นไถลมีมาแล้วนะครับแจ้งเตือนรถแซงมีมาให้แล้วนะแจ้งเตือนก่อนการชนมีมาให้ครบๆนะสำหรับคันนี้รุ่นท็อปใครอยากได้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะอ่ะเดี๋ยวเราพามาดู body ตัวรถกันนะ นี่เปิดฝาท้ายสามารถเปิดจากตรงนี้ได้นะครับเปิดฝาท้ายแผ่น scuff plate Camry มีมาให้แล้วครบๆนะโครงสร้าง body ตัวรถนะฮะไม่มีชนแน่นอนนี่หัวน็อตคมๆแบบนี้นะครับหัวน็อตคมๆนะไม่มีการขันแน่นอนนะเดี๋ยวพามาดูกระดูกงูด้านนี้นะเม็ดอาร์คบอกเลยว่ามีมาครบๆนี่ นะใครอยากดูรถเดิมเป็นยังไงนี่บอกเลยว่าคันนี้รถเดิมแท้แน่นอนเรากล้ารับประกันได้เลยนะเรากล้านั่งยันนอนยันได้เลยนะว่ารถเดิมไม่มีการชนมาแน่นอนนะใครกังวลเรื่องนี้นะตัดออกไปได้เลยนะสำหรับคันนี้นะขออนุญาตเก็บก่อนนะฮะ ขออนุญาตเก็บก่อน นะ อันนี้บอกเลยว่าสวยสดงดงามแท้ๆคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับนี่ดูหัวน็อตนะครับสภาพหัวนงหัวน็อตที่ประตูนี่ไม่มีการขันใดๆทั้งสิ้นนะคันตรงคันเตือนยังมีมาให้ครบๆนะเดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านคนนั่งด้านหลังนะครับนี่ ด้านคนนั่งด้านหลังนะครับได้เป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันนะครับสภาพดีเบาะตึงๆแบบนี้เลยนะเบาะตึงๆมีแอร์ด้านหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสภาพดีเราต้องซักเบาะอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงนะเราดูแลให้หมดทุกอย่างภายในรถนะใครอยากได้รถสวยคุณภาพต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นนะครับเดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันต่อ นะด้านหลังฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูนะครับ ด้านท้ายด้านหลังด้านนี้นะก็สามารถเก็บของได้นะสามารถเปิดหยิบของมาจากด้านในได้นะครับนั่งด้านในก็สามารถเปิดรูตรงนี้หยิบของมาได้นะโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มมากคันนี้ภายในนะครับกว้างขวางนะครับสามารถเก็บของเดินทางไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายดูนะบอกเลยแม็กยางอะไหล่มีมาให้ครบๆนะครับนี่ แม็กยางอะไหล่นะโอ้โหสภาพดีมากล้อแม็กยางอะไหล่แบบมาแบบกิ๊บๆนะเครื่องมือแม่ลงแม่แรงนะครับซีลทางมะพร้าวด้านตรงนี้นะครับไม่มีการทำมาแน่นอนนะสีเดิมนะครับไม่มีการเคาะทำสีมานะครับสวยๆเลยนะแค่ยังไม่ทำการล้างนะครับสำหรับคันนี้มาดูที่ด้านบนนะครับไฟส่องสว่างมีมาแล้วนะโครงสร้างบอดี้เดิมหมดนะครับไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับมาดูที่ด้านฝั่งนี้การหัวน็อตนะครับนี่ หัวน็อตนะครับกิ๊บๆแบบนี้นะอาจจะมองเห็นนะเห็นไหม นี่ให้ดูได้แบบนี้เลยหัวน็อตด้านซอกด้านในนะใครอยากได้รถเดิมนะไฟท้ายไฟท้ายแท้นะไทโคอิโตะนะครับไฟท้ายแท้แน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะดูได้ทั้งสองฝั่งเลยนี่ หัวน็อตสวยๆคมๆแบบนี้นะครับไม่มีการประแจขันแน่นอนนะนี่ไฟท้ายไม่มีการแตกแน่นอนไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วมาที่ด้านฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ล้อมงล้อแม็กนะครับนี่รอยเบียดฟุตบาทไม่มีนะครับได้ดิสเบรกหน้าหลังมาแล้วยางผมเปลี่ยนให้ฟรีสี่เส้นนะถ้าใครสนใจนะบอกเลยว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยเปลี่ยนแบตให้ด้วยนะครับเอาไปดูแลแบบครบๆเลยนะมาดูที่ด้านฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับกระจกออโต้แล้วนะครับกระจกนี่เปิดออโต้แล้วนะครับใครอยากได้คุ้มจัดๆสำหรับคันนี้แผ่นเพจนะครับตรงเครื่องตรงเล่มแน่นอนนะตัวเครื่องตัวถังนะครับดูได้เลยนะชัดเจนแบบนี้นะ คำเตือนมีมาให้ครบหัวน็อตสวยๆคมๆแบบนี้นะครับนี่ นะตามมกมีมาแล้วชัดเจนนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านนี้ต่อ ใครอยากดูตรงไหนนะผมจัดให้ได้หมดนะครับบอกเลยว่าคันนี้แน่นตับนี่ นะ เม็ดอาร์คคมๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าดูรถมือสองนะคุ้มค่าคุ้มราคาต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นนะสนใจติดต่อมาด่วนๆเดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องคันนี้กันดีกว่าว่าสวยแค่ไหนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่มาครับเรามาดูเครื่องยนต์กันบอกเลยว่าคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี ยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับอาจจะมีฝุ่นมีการ ใช้งานเล็กน้อยนะตามสภาพนะครับบอกเลยว่าแต่หลังการปรับสภาพนะครับราคาเท่าเดิมนะไม่มีอัพราคาเพิ่มนะครับดูได้เลยนะเครื่องยนต์ไม่มีการไหลเยิ้มของน้ำมงน้ำมันนะครับเราดูแลให้นะครับใครอยากได้ หลังการปรับสภาพอยากดูรูปภาพหรืออยากได้คลิปวิดีโอหลังการปรับสภาพนะครับขอแค่ลงคลิปภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้นะหลังหนึ่งวันหรือถึงสองวันนะเรียบร้อยให้ดูได้เลยนะบอกเลยว่ากิ๊บกิ๊บราคาเท่าเดิมไม่มีอัพราคาเพิ่มนะครับนี่ดูนะเบ้าโช้คซุ้มโช้คนะครับสภาพดีเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนร้อยแต้ม คิว ซี เดิมจากโรงงานมีมาให้ครบๆนะครับแก้มด้านซ้ายด้านขวาดูได้เลยนะครับอาจจะอยู่ในซอกนะครับแต่บอกได้เลยว่าไม่มีชนไม่มีบิ่นแน่นอนนะระบบเบรก เอ บี เอส แต้ม คิว ซี เดิมจากโรงงานมีมาให้แล้วแบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ฟรีไม่ต้องห่วงนะคันนี้สวยเดิมหมดทุกจุดนะครับฝั่งนี้เหมือนกันสภาพ ยางซุ้มโช้คสภาพดีพร้อมใช้งานนะ บอกเลยระบบไฮดรอลิกไม่มีรั่วซึมนะครับ ด้านหน้านี่ด้านฝากระโปรงระบบไฮดรอลิกไม่มีรั่วซึมนะ แผ่นกันความร้อนด้านบนอยู่ในสภาพดีไม่มีการตกท้องช้างแน่นอนนะ โลโก้ด้านบนมีมาให้ครบๆคำตรงคำเตือนนะครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้นะ ฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะ ฟังเสียงได้เลยนะ ไม่ต้องห่วงนะใครอยากได้รถเดิมรถสวยเอาไปใช้งานนะครับ สนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะเป็นเครื่องยนต์เดิมหมดทุกอย่างไม่มีการแต่งใดๆทั้งสิ้นนะสำหรับคันนี้ ถ้าสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆ แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะ บอกเลยว่าทักมาหรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้รถมีมากกว่า สี่ร้อย คันในสต็อก อยากได้เป็นรถรุ่นไหน อยากได้รถเก๋งประมาณไหน บอกได้หมดนะ อยากได้ rate ผ่อนประมาณเท่าไหร่บอกได้หมดสำหรับ คลิปนี้นะ สวยสุดๆสำหรับคันนี้เข้ามาใหม่ สดๆร้อนๆยังไม่ทำการล้างปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะ บอกเลยว่าอาชีพไหนก็สามารถออกได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดเหนือใต้ออกตกออกได้หมดนะครับ มีพี่ๆไฟแนนซ์บริการไปเซ็นเอกสารให้ถึงที่นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้เล่มสำเนาเอกสารชุดโอนมีพร้อมดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เท่านั้น ถ้าใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆ รับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตร แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินไปให้ด้วย หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ถ้าใครสนใจอย่ารอช้า เดี๋ยวจะติดจองก่อนนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไร รอติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ